สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ โอ้ยกว่าจะหาตัวได้ กว่าจะมาหาว่าขุดอยู่ตรงไหน วนหาไม่รู้กี่รอบ สุดท้ายแอบมาอยู่ที่นี่ฮะ วันนี้ผมพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยจอมโหดมันฮาของผมนะครับ เดี๋ยวย้ายไปนู่นที เดี๋ยวย้ายมานี่ที โอ้โห พอๆกับเจ้าการยาวเลย อีกหน่อยจะให้เป็นคณะหมอลำเหมือนเจ้ากันยาวครับ ย้ายบ่อย อันนี้มาทำอะไรเนี่ย ขุดโพนหาหนูหรือเปล่า หนูไม่ค่อยมาอยู่แถวนี้นะหนูไม่ชอบอยู่ตรงที่มีไฟปิ๊บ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  แป๊บแป๊บเหมือนกันนะ โอ้ โพนหรือจอมปลวกแต่ละลูกนี่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ นี่ก็เหลืออยู่อีกประมาณ 3-4 จอมปลวกอะ เดี๋ยวค่อยไปถามว่าเป็นไง ได้หนูไหม ได้หนูไหม เดี๋ยวถามนะ ดินโพนี่นะ ทุกวันนี้เริ่มจะหายากลงครับชาวบ้านผม ก็เนื่องจากอะไรครับ ก็ดูเอาดิ ปีหนึ่ง หมดไปกี่ลูกอะ ไม่ค่อยเก็บกันเอาไว้นะ เพราะว่ามันเปลืองเนื้อที่ในทำการเกษตร โดยมากชาวบ้านก็ชอบเอาออก มันก็ เพิ่มเนื้อที่ ในการทำการเกษตรอย่างนาข้าวเนี่ย ก็ได้ปลูกข้าวเพิ่มขึ้นครับ แต่ดินโพนี่คุณสมบัตินี่ผมบอกเลยนะ สุดยอดเลยฮะ ไปปลูกผักเนี่ย เอ้ย แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะ สวยเลยฮะ ผมเคยเอาไปเทอยู่บ้านเที่ยวหนึ่งนะ เทไว้งั้นแหละ กองหนึ่ง แต่ไม่ได้เกลี่ยไม่อะไรเลย แล้วผมก็เอาเม็ดพริกนี่แหละ ที่กินนี่แหละ ไปหว่านดูอะโอ้โห ขึ้น สวยงามมากฮะ ดินโพเนี่ย เอาไปทำทางก็สุดยอดนะ เวลาหน้างานเนี่ย วิ่งตามนาเนี่ย ลมหรือติดเนี่ย เอาไปปูโอ้โห แข็งแน่น เวลาผมไปทำนาทำงาน เอ้ยโอ้ยเนาะเอาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ เริ่มแย่แล้ว จากคุกผิดมานี่ ไม่แข้งขาก็หัวเลยนะ อ่ะ เริ่มปิดคะน้าแล้ว จอมปลวกนี่เริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวคลิปเนี้ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง มีเรื่องบางเรื่องจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหัวหน้าจร๊ยฮะ อ่ะเดินไปก่อนเดินไปก่อน เดินไปหาหนูก่อนนะ พวกเพาะยางนี่ก็ชอบเหมือนกันนะ เพาะเม็ดยางเนี่ย ให้เป็นต้นกล้าเนี่ยเขาชอบดินโคลนเหมือนกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมตะเวนหาเลยนะเอาไปให้เขาก็ชอบ แต่ทุกวันนี้หายากเขาก็เลยว่าอ่ะเปลี่ยนมาเป็นหน้าดินครับ ดินสวยๆอะไรก็ได้ นี่ดูอะ จะมา หาหนูให้ผมหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูนะ และมือหนึ่งเนี่ยผมก็จับกล้อง หัวหน้าก็ขับรถ ถ้ามันเจอหนูเข้ามาแล้วผมจะวิ่งทันไหมเนี่ย วิ่งไล่จับนะไม่ใช่วิ่งหนีนะ ของชอบของผมเลยนะหนูเนี่ย หนูนานะครับหนูนา ไม่ใช่หนูปากแดง อ่ะเดี๋ยวลองเคลียร์หาดู แต่มันก็มีรูอยู่นะรูอยู่ ช่วงจังหวะรอหกล้อดั้มครับ หัวหน้าจร๊ยเราก็จะมาเคลียร์ มาขูดไว้ไม่ให้เสียเวลาครับเวลาหกล้อดั้มมาก็ตักใส่เอาเลยตักใส่เอาเลย นี่โอ้โห คลุกเคล้าคลุกเคล้า ทำให้ป่นทำให้ละเอียด นี่ วันหลังก็ซื้อเครื่อง บดไอ้นั่นมาเลย บดดินฮะ ให้มันละเอียดปั่นดิน เครื่องปั่นดินดีกว่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอสอบถามหน่อย หัวหน้า เจอหนูไหมเนี่ย อ๋อคุยโทรศัพท์อยู่ อ่ะ ไปถามแล้ว ได้หนูไหม บอกเฮียไม่ได้สักตัวเลย มันหนีไปหมดแล้ว หรือว่าเขามาหาไปหมดแล้วก็ไม่รู้ฮะ บอกว่ามาที่นี่มาขุดโพนอย่างเดียวเลย มีลอกนาด้วยนะแกว่างั้น แต่ผมเอาดินโพนก่อนครับ หัวหน้าจร๊ยบอกเอาดินโพนก่อนครับ เอาคลิปนี้ ผมมีอะไรจะบอกเกี่ยวกับหัวหน้าจร๊ยฮะ เมื่อวันก่อนหัวหน้าจร๊ยไปตรวจสุขภาพ ผมก็สังเกตตัวหัวหน้าจร๊ยมานานแล้วนะ ว่าทำไมผอมลงผอมลง ข้าวแกก็กินได้เป็นปกติ แต่ด้วยร่างกายทำไมถึงผอมลง พอผลสุดท้ายแกไปเช็คมาฮะ ได้โรคมาหนึ่งโรคครับ โรคยอดฮิตครับ เบาหวาน เบาหวานครับ เป็นโรคที่ยอดฮิต เบาหวานนี่มันมาจากสองอย่างนะ พันธุกรรม กับการกินครับ ตัวผมก็เป็นเหมือนกันนะ ตัวผมก็เป็นเบาหวานเหมือนกันนะแต่ผมเป็นเบาหวานรุ่นพี่หัวหน้าจร๊ยครับ หัวหน้าจร๊ยเป็นรุ่นน้องอะ <laughs> เพราะผมเป็นมาได้6 ปี มาจากพันธุกรรมครับพ่อแม่ผมเป็นหัวหน้าจร๊ยนี่ อายุยังน้อยอยู่แกก็บอกว่ามาจากพันธุกรรมเหมือนกัน พันธุกรรมครับ แต่ เป็นอะไรที่ไม่น่าวิตกคิดมากครับ เบาหวานนี่คือเป็นโรคเรื้อรัง แต่ถ้าเรารู้จักคุมการกินนะ อันดับแรกคุมการกินนะ อย่ากิน ไปทั่วที่ทั่วแดนของหวานๆเนี่ยลด กินได้อยู่แต่ให้มีปริมาณน้อยลงฮะ แค่นี้แหละอยู่ได้ยาว ชีวิตอยู่ได้ยาว แต่ถ้ากินไปเรื่อยๆของหวานๆเรื่อยๆไม่รู้จักคุมไม่รู้จักอะไร เดี๋ยวโรคอื่นก็ตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นความดัน ไม่ว่าจะเป็นไต ก็จะตามมาเรื่อยๆฮะของพวกนี้นะ แต่ผมก็อาศัยว่าเป็นศิษย์รุ่นพี่ฮะ ศิษย์รุ่นพี่เบาหวาน ก็เลยแนะนำ ตัวผมก็คุมมั่งไม่คุมมั่งนะตัวนี้ ออกกำลังกายด้วย ก็โอ้ย รู้จักคุมอาหารออกกำลังกาย อยู่ได้นานครับอยู่ได้นาน อ่ะเนี่ยนะครับคลิปนี้ก็เลยมาบอก เล่าสู่กันฟังให้บรรดา FC หัวหน้าจร๊ย FC บุญรอดได้ฟังอะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานนะแกยังคงทำงานได้ปกติ ยังโหดมันฮาเหมือนเช่นเคยฮะ ไม่ใช่เป็นเบาหวานแล้วลดความโหดไม่ใช่นะ ไม่แน่อาจจะโหดกว่าเดิมก็ได้ <laughs> วันนี้อยู่นี่นะ พรุ่งนี้ว่าจะไปขุด สระ ให้ฝรั่งครับฝรั่งอยากมีสระอยู่หลังบ้านเล็กๆเอาไว้เล่นน้ำครับ เดี๋ยวผมพาไปติดตามนะพรุ่งนี้แต่วันนี้หัวหน้าจร๊ยจะอยู่ที่นี่อยู่ทั้งวันนะ หลังจากขุดสระให้ฝรั่งก็จะกลับมาที่นี่ที่เดิมอีกเช่นเคยฮะ อันนี้บอกงานให้รู้เลยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูหัวหน้าจร๊ยขุดสระ ให้ฝรั่งครับฝรั่งอยากเล่นน้ำอยากอาบแดด โอ้วันนี้หกล้อทีมงานหัวหน้าจร๊ย มาครบองค์ประชุมเลยนะ มาทุกคันเลยฮะโอ้ยพร้อมเพรียงอะดีแท้ นี่โอ้โห เวลาขูดมาปนมานี่ก็สวยเลยนะ ไปปลูกผักนี่สุดยอดเลยฮะไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย ลดแต่น้ำพอ หว่านเมล็ดลงไปฮะ โพหนึ่งก็ได้หลายลูกนะเอ้ยได้หลายเที่ยวครับ ดูดิ ยังเหลืออีก 1 2 3 4ฮะ ที่เห็นนะ 4 5ฮะ ได้หลายเที่ยวเหมือนกันนะดูอย่างเงี้ย เฉพาะโพนนะหรือจอมปลวกครับ รับเต็มๆเลยตรงนี้ รับอะไรครับรับฝุ่นครับ <laughs> โอ้ แสบจมูกแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมพามาติดตามต่อครับ หัวหน้าจร๊ยจอมปลวกปัญหาของผมครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณครับทุกท่านเลยฮะ ที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ